น่าจะเป็นสิทธิเท่าเทียมครับก็คือเหมือนอิสระในการเลือกใช้ชีวิตก็คือเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่
ก็น่าจะเป็นแบบว่าเอาสัตว์เลี้ยงมาที่ทำงานได้เหมือนแบบเพื่อให้เราแบบมีเวลาแบบรีแลกซ์เล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบองค์กรที่มั่นคงค่ะแล้วก็มีความยั่งยืนแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่มาประมาณ10 ปีแล้วค่ะก็ยั่งยืนมากเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ทำงานมาได้2ปีแล้วก็รู้สึกว่าบริษัทมีความยืดหยุ่นในการทำงานอย่างเช่นเรื่องแบบสโคปงานในการทำงานความคิดหรืออะไรต่างๆค่ะ
หวังว่าแบบอยากจะทำงานในส่วนขององค์กรที่มีความมั่นคง ก่อนหน้านี้อะค่ะ เคยอยู่ในโครงการของ Young Smart ทวิภาคีค่ะ ของตัว AP มาก่อน ก็คือได้มีโอกาสเข้ามาฝึกงาน แล้วก็เรียนไปด้วย อันนี้จะเป็นในส่วนของการเรียนฟรีค่ะสำหรับหนูนะคะก็คือให้โอกาสสำหรับคนที่ตั้งใจจะทำจริง ๆ แล้วมันก็ทำให้เรามีโอกาสมาถึงจุดๆนี้ได้จริง มันถือเป็นประสบการณ์ดีๆ อย่างหนึ่งเลยที่เราได้กับทาง AP อะค่ะ
พอมันมีอิสระในการที่เราแบบเหมือนใช้ชีวิตประจำวันเงี้ยมันก็สามารถทำให้เราแบบว่าช่วยในเรื่องของการออกแบบในการทำงานของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ